ฉากต่อมาครับเหมือนโลกกำลังจะเจอหายนะอะไรบางอย่างทำให้เมืองต่างๆนั้นไฟดับลง และเราก็ได้พบกับการปรากฏตัวของผู้ส่งสารจาก Galactus อย่าง Silver Surfer ในเวอร์ชันที่เป็นผู้หญิง ซึ่งนั่นก็คือตัวละคร Shalla-Bal ที่แสดงโดยนักแสดงอย่างจูเลียการ์เนอร์นะครับโดยในตัวอย่างเนี่ย Silver Surfer ก็ลอยบริเวณ Times Square Silver Surfer ถามเหล่า The Fantastic Four ในขณะที่ Sue Storm ตั้งท้องอยู่ด้วยเนี่ยว่าพวกเขาเป็นผู้พิทักษ์โลกใบนี้หรือไม่ ซึ่ง Silver Surfer บอกอย่างชัดเจนว่าโลกของคุณกำลังถูกกำหนดให้ตายลง หรือโลกกำลังจะล่มสลายในอนาคตอันใกล้นี้แล้ว ซึ่งทันใดนั้นเนี่ยจอห์นนี่สตรอมก็ลอยพุ่งไปหา Silver Surfer แต่ก็โดนเธอสะบัดเซิร์ฟหงายหลังตกลงมาเลยนั่นเองครับ ซึ่งฉากที่จอห์นนี่สตรอม Flame On ลอยไปหา Silver Surfer นั้นเนี่ยก็ทำให้นึกถึงคริสอีวานในหนังเรื่อง The Fantastic Four ในเวอร์ชันปี สองพันเจ็ด และในระหว่างที่จอห์นนี่สตรอมลอยพร้อมเปลวไฟรอบร่างของเขา แล้วมาถึงจุดหนึ่งเปลวไฟรอบตัวเขาดับลงเนี่ยนั่นก็หมายความว่าเขาลอยมาถึงชั้นบรรยากาศของโลก ซึ่งตรงบริเวณชั้นบรรยากาศนั้นไม่มีออกซิเจนที่เป็นก๊าซที่ทำให้เกิดการเผาไหม้นั่นเองนะครับก็ถือว่า make sense ตามหลักวิทยาศาสตร์ แล้วถ้าเราสังเกตในตอนที่จอห์นนี่จับตัวเซิร์ฟของ Silver Surfer เนี่ยเหมือนตัวบอร์ดมีการกระเพื่อมคล้ายๆของเหลว หรือลักษณะเป็นคลื่นตามที่เราเห็นในตัวอย่างเลย ถือว่าทีมงานเก็บรายละเอียดต่างๆของ Visual Effect จากการปรากฏตัวของ Silver Surfer ในเวอร์ชันนี้เป็นอย่างดี